แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเราจะมาทำซอสเอ่อบัตเตอร์สก็อตกันก่อนนะคะ ในกระทะคือเอ่อน้ำตาลทรายสีรำหรือน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใครไม่มีใช้น้ำตาลทรายขาวได้นะคะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ให้กลายเป็นคาราเมล นะคะ คาราเมลกับบัตเตอร์สก็อตต่างกันนะคะ ตรงคาราเมลเนี่ยจะเป็นแค่น้ำตาลกับนม น้ำตาลกับน้ำ น้ำตาลกับครีมนะคะ แต่บัตเตอร์สก็อตจะใส่เนยไปด้วยนะคะ นะคะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ เบาไฟนะคะ จากนั้นใส่เนยลงไปค่ะ เบาไฟนะคะ เมื่อเนยละลายดีแล้วนะคะ ใส่นมหรือวิปครีมนะคะ เขาจะเดือดฟูนะคะ นะคะ จากนั้นเกลือค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ซอสบัตเตอร์สก็อตเท่านี้เอง นะคะ คนจนหายฟู ใครมีวิปครีมใช้วิปครีม ใครไม่มีวิปครีมใช้นมนะคะ เปิ้ลก็ใช้นมนะคะ เพราะว่าแค่นิดเดียวไม่ค่อยมีผลนะคะ กับขนมปัง นะคะ คนให้เขาข้นเล็กน้อยค่ะ จากนั้นปิดไฟค่ะ ข้นประมาณนี้นะคะ ไม่ ไม่ได้ข้นมากนะคะ ไม่ได้ปล่อยเขาข้นมากนะคะ ปิดไฟยกลงพักเอาไว้ให้เย็นค่ะ ในอ่างผสมนะคะ เปิ้ลใส่นมค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ซอส เอ่อ บัตเตอร์สก็อตที่เราทำเอาไว้นะคะ ทั้งหมด คนให้กระจายเข้ากันค่ะ นมน้ำใช้เย็นๆเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นแป้งทำขนมปังค่ะ ตามด้วยยีสต์นะคะ เปิ้ลใช้ instant นะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ proof นะคะ ใครใช้ยีสต์ธรรมดา proof ก่อนนะคะ คนให้หมดผงแป้งค่ะ สูตรนี้นวดเครื่องได้นวดมือได้นะคะ นะแป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่เยอะนะ แต่แฉะค่ะ นะคะ ถ้าแฉะมากเติมแป้งได้ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ไม่เติมมากกว่านี้นะคะ เติมมากกว่านี้สูตรจะเพี้ยนนะคะ จากนั้นใส่เนยค่ะ นวดให้เนยกับแป้งเข้ากันดีค่ะ นะคะ เปิ้ลใช้ไม้ นวดนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอย่างต่ำนะคะ นะ นวดมือนวดจนฟิล์มค่ะ นวดเครื่องก็นวดจนฟิล์มนะคะ ถ้าใช้ไม้นวดแบบเปิ้ลก็นวดให้เขาเข้ากันดีจนกลูเตนขึ้นดีนะคะ เปิ้ลนวดจนเขาเนี่ยเขามีกลูเตนนะคะ เหนียวนะคะ เนี่ยสูตรเนี้ยติดมือนะคะ นะ ก็เอาด้านข้างๆมาด้วยนะ เดี๋ยวมันจะพักแป้งเลย นะคะ กลูเตนเขามาแล้ว นะคะ เดี๋ยวจะรวบ แล้วก็พักแป้งค่ะ มันนวดไปประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาทีนะคะ นานนิดนึง แฉะนะคะ สูตรนี้ บอกเลยว่าแฉะ เทน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ประมาณ ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชา ลูบที่มือ ลูบที่อ่างค่ะ เราหยิบโดขึ้นมา กันติด ทาที่อ่างนะคะ กันติด นะคะ ทาที่โดด้วย นะคะ แป้งที่นวดได้ที่นี่นะคะ เขาจะไม่ไหลลงไป เขาจะดึงๆเนี่ย ไม่ขาด นะคะ แปลว่านวดได้ที่นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งเลยนะคะ นะ จะเช็คฟิล์ม ก็ไม่ฟิล์มมากนะคะ เนี่ยเขาขาดคมๆนะ แสดงว่ากลูเตนเขามาดีแล้วนะคะ พักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ระยะเวลาพักแป้งนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องนะคะ ตั้งแต่ สี่สิบ นาทีถึง เก้าสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่บ้านนะคะ แต่ละบ้าน อากาศร้อนเย็นไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นดูให้ได้ขนาดเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้แป้งที่พักเอาไว้ก็ขึ้นเป็นเท่าตัวดีแล้วนะคะ นี่นะคะ นะ กลูเตนอะไรเขาก็มาเรียบร้อย เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาออกมาตัดแบ่งนะคะ ใครจะทำเป็นขนมปังแพรใส่พิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ เจ็ดคูณเจ็ด หรือ แปดคูณแปด นะคะ ใครจะทำแบบเป็นแซนด์วิช loaf ก็พิมพ์ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก้อนละ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ก้อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะคลึงกลมนะคะ คลึงกลมเป็นสามก้อนนะคะ ปิดผ้าค่ะ พักเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้กลูเตนคลายตัวค่ะ ระหว่างที่พักนะคะ ถ้าใครมีแบบเป็นแท่งแบบของเปิ้ลก็ใช้แบบเป็นแท่งนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ ที่ไทยมีขายนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ด้วยนะคะ หลังจากพักแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดแป้งขึ้นรูปนะคะ เราจะขึ้นรูปทีละหนึ่งก้อนนะคะ ถ้าติดนะคะ โรยแป้งนวลเล็กน้อยนะคะ เนี่ยเขาติดเล็กๆนะ จากนั้นนะคะ เอาพิมพ์มาวัดนะคะ พับขอบเข้ามานะคะ ให้เล็กกว่าพิมพ์เล็กน้อยนะคะ นะ เอาพิมพ์มาวัดแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ โรย เอ่อ butterscotch chip นะคะ เปิ้ลใช้ ยี่สิบ กรัมต่อหนึ่งก้อนนะคะ โรยให้ทั่วๆ จากนั้นม้วนค่ะ ม้วนแล้วกดนะคะ ไม่ให้มีโพรงนะคะ พยายามกดแบบนี้นะคะ กดแล้วดันนะคะ ตรงตะเข็บก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเอาด้านตะเข็บนะคะ วางลงไปในพิมพ์ค่ะ กดให้เรียบเสมอนะคะ พักแป้งนะคะ ให้ขึ้นมาจนเกือบจะเต็มพิมพ์นะคะ ให้ขึ้นมาสักเหลืออีก หนึ่งถึงสอง เซนจะเต็มพิมพ์นะคะ ค่อยไปวอร์มเตาค่ะ ระยะเวลาพักแป้งนี่ก็แล้วแต่อุณหภูมิห้องด้วยนะคะ บ้านใครเย็นอาจจะขึ้นช้านิดนึงนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แล้วเปิ้ลก็วอร์มเตาอบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าของเปิ้ล <laughs> เมื่อกี้ตอนที่พักแป้งเปิ้ลปิดฟิล์มนะคะ แล้วลืมทาน้ำมันที่ฟิล์มนี่ เป็นย่นนิดนึงนะคะ กำลังลังเลว่าจะปิดฝาอบดีหรือเปิดฝาอบดีนะคะ เพราะเปิ้ลจะเปิ้ลชอบขนมปังที่เป็นทรงหัวกะโหลกเปิ้ลว่าเขาสวยดี แต่ว่ามันมีย่นย่นนิดนึง เดี๋ยวเปิ้ลปิดฝาอบไปเลยแล้วกันนะคะ ถ้าใครไม่ปิดฝาก็ทานมนะคะ หรือไข่ผสมนมด้านบนนะคะ แต่เดี๋ยวเปิ้ลจะปิดฝาไปเลยนะคะ ต้องปิดตอนนี้ รอไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะชนและยู่นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาเสมอขอบพอดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาเข้าเตาอบเลยนะคะ สุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เห็นไหมว่า <laughs> ตอนแรกเปิ้ลกะจะทำเป็นหัวกะโหลกนะคะ ไม่ได้จะปิด แต่ว่าพอดีหน้าเขาเป็นรอยจากฟิล์ม เปิ้ลก็เลยปิดนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะแซะออกก่อนที่จะเปิดฝานะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหน้าเขาจะยู่นะคะ นะ เป็นสัญญาณดีว่าขนมปังเต็มพิมพ์แน่นอนนะคะ อ่า ค่อยดึง อ๋อ ล้นพิมพ์ค่ะ ดึงยากด้วย นะ เพราะว่าสูตรนี้เปิ้ลทำให้เป็นหัวกะโหลก เดี๋ยวขอเคาะ โอเค จะเคาะ ออกมาเลยนะคะ นี่ด้านก้นนะคะ นะ ก็จะเห็นมี เอ่อ เป็นบัตเตอร์สก็อตนะคะ ละลายเล็กๆ นุ่มมากค่ะ นุ่ม นี่นุ่มตั้งแทบไม่ได้นะคะ <laughs> นุ่มมาก เดี๋ยวรอให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ แล้วเราค่อยๆมาแกะดูเนื้อด้านในกันค่ะ นี้นะคะ มีบัตเตอร์สก็อตฉ่ำๆอยู่ด้านในนะคะ นะ เหมือนของ farmhouse นะคะ แล้วก็นุ่มมากๆค่ะ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ